เจนนี่เผยนิสัยส่วนตัวเป็นคนแบบนี้ยอมรับโรคจิตจนลูกยังเบื่อ อีกหนึ่งซุปตาสาวขึ้นชื่อดาวค้างฟ้าสำหรับเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเราจะเห็นว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่เนียบระดับหนึ่ง โดยเธอยอมรับว่าเป็นคนที่สะอาดมากๆ โดยเผยในรายการคุยแหลกแดกดึก อี พี ยี่สิบเก้า ที่มีบางช่วงบางตอนแจ็คแฟนฉันพูดว่าเจนนี่เป็นคนที่รักความสะอาดมาก สาวเจนนี่ถึงกับร้องโอ้โห พร้อมกับบอกว่ายอมรับเลยว่าเป็นโรคจิต อย่างโซฟาใครจะมานั่งต้องเช็ด บ้านสีขาวหมดเลย ทุกอย่างจากอเมริกาหมดเลย โนล่าจะขึ้นโซฟาก็ให้ลูกเช็ดเท้าก่อน เปลี่ยนชุด ถามว่าทำไมต้องเวอร์ คือต้องเห็นทุกวัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบอยู่บ้าน บ้านต้องใช้ของดี ทำให้มีค่า บ้านสวยเยียวยาจิตใจ ถ้าเกิดโนล่าหรือใครจะเอาของเข้ามาในบ้านเจ็ดสี เล่นได้ตรงนั้น แล้ววันรุ่งขึ้นโนล่าออกจากบ้านก็วิ่งไล่เก็บหมด แม่ก็ต้องเก็บ เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ เช็ดหมดเลย ขึ้นเครื่องบินก็เช็ดหมด เพื่อนบอกโรคจิต โนล่าบอกมามีไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะ หลังๆคงเบื่อแม่มากอะลงไปนั่งและนอนที่พื้น มามีเช็ดไปเลยค่ะ เป็นโรคจิตไม่รับงานสี่ปี กักตัวอยู่แต่บ้าน ออกจากบ้านแล้วแพนิค ช่วงโควิดไม่ได้เลยเป็นคนจิตไปเลย ห้ามใครมาอุ้ม แม้กระทั่งยายกับย่า ใครเข้าบ้านแทบใส่ชุด พี พี อี เรื่องนมไม่มีการชง ปั๊มเท่านั้น ต้องกินเต้าแม่เท่านั้น พอเท่านั้นล้างขวดนม ไม่จ้างแม่บ้าน ของที่สั่งก็สั่งมาแล้วตากแดดหน้าบ้าน ฉีดแอลกอฮอล์ ตากครึ่งวันแล้วค่อยเอาเข้าบ้าน